สนับสนุนโดย อิลิท ฮอลิเดย์ ดูแลกันและกัน ลีลาวดีฮอลิเดย์ ลีลาที่เป็นตัวคุณ
คุณผู้ชมครับที่นี่คือร้านคะนิโดระคุ ร้านนี้เขาตกแต่งแบบเรียบหรูดูดีและคงเอกลักษณ์ของความเป็นญี่ปุ่นไว้ได้ แต่ละมุมของร้านจัดวางโต๊ะและของตกแต่งไว้สวยงามและนี่คืออาหารตัวอย่างที่โชว์ไว้ในตู้หน้าร้าน นี่แค่ตัวอย่างนะครับ ดูน่าทานสักขนาดนี้ เจอกันอีกแล้วครับเจอกันที่โต๊ะอาหารกันแล้วครับคุณนิรุตครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรานั่งอยู่ใจกลางย่านชินจูกุไม่น่าเชื่อครับมีบรรยากาศร้านแบบนี้ร้านหน้าตาดีๆแบบนี้นะครับอยู่กลางชินจูกุหรือย่านการค้าที่ใหญ่โตมโหฬารพอสมควรตอนนี้คือเซตจักรพรรดิร้านนี้คือชื่อร้านคะนิโดระคุนะครับ
จำแม่นจริง
เป็น ใช่ครับคานิแปลว่าขาปู <laughs> ประมาณนั้นแปลว่าปูประมาณนั้นร้านนี้ เจ้าของร้าน เล่าให้ฟังว่า ระดับราชวงศ์ ของที่นี่มาทานกันอยู่บ่อยๆนะครับ คุณนิรุตก็เป็นแขกสำคัญนั้นเที่ยวนี้เลยจัด ปูเรียกว่าจะครบ
ตำรับ
ของญี่ปุ่นเลยทีเดียว
สำรับจักรพรรดิเลย
นี่คืออาหารชุดไคเซกิปูยักษ์กล้ามโตชุดนี้จัดไว้สำหรับลูกค้า2ท่าน มีทั้งอาหารสดแบบซาซิมิ อาหารย่างและนึ่ง ดูแต่ละจานเห็นไหมครับปูเนื้อแน่นๆสดๆอวบอิ่มน่าลิ้มลอง รับประกันความสดที่เมื่อลิ้มรสก็จะได้รับรสหวานอร่อยเต็มปากเต็มคำกันจริงๆครับ ผมเตรียมของขวัญมาชิ้นหนึ่ง แอบซ่อนไว้ตรงนี้ตั้งนานแล้วเป็น Platinum Package เป็น Platinum Member ของ Holiday Group ของเราก็คือ ลีลาวดี Holidays Image Holidays แล้วก็
ครับ
Elite Holidays สามารถใช้ส่วนลดนะฮะมีอายุ 5 ปีบัตรของเรา ได้สิทธิพิเศษเยอะแยะจากบริษัท รวมไปถึงคู่ค้าโรงแรมรถเช่าต่างๆนานาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราภูมิใจจะมอบให้เราขออนุญาตมอบด้วยใจจริงและเป็นเกียรติครับที่คุณนิรุตเป็นสมาชิก VIP ของเราครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณ
จะถือความเป็นสมาชิกอย่างนั้นตลอดไปแต่ผมก็มากับคุณอย่างนี้ดีกว่านะ
ดีครับดีครับ
ผมจะลองไม่จิ้มอะไรเลย
อย่างนั้นเลย
เพราะว่าเขาสอนมาว่าการทานอาหารทะเลสดนี่ไม่ต้องไปจิ้มอะไรเลย
ครับ มันอร่อยไหมครับ
ก็อร่อยสิ ก็จะทานอีกชิ้นหนึ่ง
<laughs> นึกว่าไม่สดนึกว่าไม่สด
แหม
งั้นผมลองอันนี้มั่งดีกว่า
เราไม่ใช่แบบพวก ไปเทสอาหารเนี่ยพอใส่เข้าไปแล้วก็
อืม
โอ้โห อร่อยมากโอ้โห ไม่ถ้าไม่ทำอย่างนั้นเดี๋ยวเจ้าของร้านเขาไล่ออกจากร้านสิครับ
เที่ยวญี่ปุ่นเที่ยวนี้ เที่ยวไหนมาบ้างนะเราเที่ยวมาตั้งหลายที่เป็นยังไงครับเที่ยวแล้วรู้สึกยังไงครับเที่ยวนี้ผมพาเที่ยวแล้วมีอะไรขาดตกบกพร่องต้อง
ก็เราไป สกายทรีมา
ใช่
เราไปฤดูเอโดะมา
ใช่
มันก็คือเมืองเก่าใช่ไหม
ใช่แล้วแล้วก็
เราก็ไปกินอาหารซูโม่เพราะเราอยากมีพลังเหมือน
ไปขึ้นเวทีซูโม่
ซูโม่
ครับ
แล้ววันนี้เราก็มาทานอาหารทะเลจักรพรรดิอีก
ครับ
ก็ อย่างที่บอกไปตอนต้นอ่ะ
ครับ
ญี่ปุ่นนี่ผมก็มาหลายครั้ง
ครับ
แต่ว่าผมไม่ได้เน้นเรื่องอาหารการกินอะไรเท่าไหร่ ก็ถ้าเอาคราวนี้มาเพิ่มประสบการณ์เรื่องของร้านอาหาร เรื่องของความรู้ว่ากลุ่มของซูโม่เขาทานอาหารประเภทไหน อีกกลุ่มหนึ่ง ที่ต้องการของที่ดี ถึงเรียกกันว่าตำรับจักรพรรดิเนี่ย
ครับ
เราก็มีที่นั่นคือความหลากหลายที่ผมได้เริ่ม ได้เพิ่มมากขึ้นในการ มีประสบการณ์ในการท่องเที่ยวในครั้งนี้
ดีจัง
ขอบคุณมากๆ
คุณผู้ชมครับ เราจะลาคุณผู้ชมด้วยฉากอาหารสวยๆแล้วก็วิธีการแกะปูของคุณนิรุตครับและแน่นอนเราน่าจะอยู่ญี่ปุ่นกันต่อนะครับแล้วพบกันใหม่วันนักขัตฤกษ์หน้าครับกับผู้ชายที่มีลีลาดีๆคนนี้แล้วก็ผมเอ๋ ณัฐพงษ์ครับวันนี้ลาไปก่อนและสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ผู้ที่มีลีลาและ มีเทสที่มีลีลาแบบคุณเอ๋นี่ผมยินดีจะไปด้วยก็ได้ครับ
ยินดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
เรามาจัดการกับพวกนี้กันเลยดีกว่านะ
ขอขอบคุณ Image Holiday ประเทศไทยผู้เรียงร้อยเรื่องราวจัดทำการเดินทางอย่างมีลีลา ลีลาวดีฮอลิเดย์ และ อิลิท ฮอลิเดย์ แอนด์ เอเจนซี่ ประเทศไทย
สนใจการเดินทางอย่างมีลีลา ใส่ใจรังสรรค์ในทุกๆรายละเอียด สถานที่เดียวกัน รับรู้ รับสัมผัส แตกต่างเหนือระดับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 02
661 8081
ไปแล้วครับพ่อ
โตขึ้นผมจะพาพ่อไปเที่ยวเมืองนอกครับ
เราจะพาพ่อไปเที่ยวประเทศไหนเหรอ
ยุโรปอเมริกา
พ่อครับ
เพราะสิ่งที่ต้องการอาจเป็นช่วงเวลาสั้นๆ อิลิท ฮอลิเดย์ ดูแลกันและกัน โทร 02 661 9399
อาชีพคนทำ magazine อย่างผมทำให้ผมได้มีโอกาสได้เดินทางไปรอบโลก ได้พบได้เห็นสิ่งต่างๆ มากมาย ผมเลือกที่จะดีไซน์ชีวิตตัวเอง เลือกที่จะทำลองทำสิ่งใหม่ๆ ให้กับลีลาของชีวิตลีลาวดีฮอลิเดย์ทำให้ลีลาการใช้ชีวิตของผมเต็มไปด้วยความสุข
เลือกใช้รสนิยมบนโลกกว้างกับลีลาวดีฮอลิเดย์ ลีลาที่เป็นตัวคุณ
เพราะโลกใบนี้ไม่ได้กว้างใหญ่ แต่มีอะไรให้คุณค้นหาได้อีกมากมาย พบประสบการณ์แปลกใหม่ในทุกเส้นทาง กับเรา Image คุณ Image Holiday 02 661 8081 แล้วคุณจะรักเรา
ด้วยประสบการณ์ชีวิตผมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ทำให้ผมเป็นคนพิถีพิถันและปราณีตที่จะเลือกสิ่งต่างๆให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน โดยเฉพาะเรื่องของการพักผ่อน กินไม่ใช่แค่อิ่ม เที่ยวไม่ใช่แค่ถึง ทุกสิ่งอยู่ที่การเลือก ผมเลือกมาตลอดชีวิต วันนี้ ผมเลือกที่จะเดินทางไปกับลีลาวดีฮอลิเดย์
ลีลาที่เป็นตัวคุณ